รอ5 นาที สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงเนี้ยชอบมาทำงานมากเลยอ่ะ ปกติเวลาตื่นมาไม่ชอบมาทำงานเลยนะ อยากนอน แต่ว่าถ้ามาทำงานแล้วได้คุยกับผู้ชาย จะมีความสุขมาก วันนี้ใครมาซีพฤกษ์ ไม่ได้การเจอกันของฉันกับเขาเป็นครั้งแรกนะคุณผู้ชม ดิฉันเคยเจอเขาตัวเป็นๆมาแล้ว ยังช่วงที่ยุคโควิด ยังไม่ระบาด น้องมาหาถึงดาราเดลี่ ดังนั้นวันนี้ดาราเดลี่บันเทิงสดๆออนไลน์ เราจะคุยกับซีพฤกษ์ตบมือ วู้ฮู้ เดี๋ยวนะ ระหว่างนี้ฉันเข้าไปดูที่ไลฟ์สดก่อนนะว่าแฟนคลับมารอหรือเปล่า เอาอย่างนี้ ถ้าแฟนคลับดูไลฟ์ไม่ถึง1,000 คน โหดไปเนาะ ฉันจะไม่โทรหาน้อง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย ถ้า 2,000 ก็นั่งกันอย่างเงี้ยนั่งกันยาวๆไปเลย3 วัน 3 คืน เดี๋ยว แล้วไลฟ์สดฉันอยู่ไหนก่อน ฉันหาก่อน คุณผู้ชมแฟนคลับของน้องซีนะ เข้ามาเลย แป๊บหนึ่งฉันหาตัวเองไม่เจออยู่คุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย มีคนแถวนี้บอกว่าเน็ตไหวไหม เน็ตเอาไหว ตัวฉันเนี่ยแหละไม่ไหวคือหาไม่เจอแค่นั้นเอง ใจไม่ดีเลยค่ะ
โอ้100 กว่าแล้ว
นี่มีคนมาถามบอกว่า ไปตามมาเลยค่ะ ที่สำคัญคุณผู้ชม ชมแชทแชร์ แล้วก็ฝาก follow daradaily.com ไปด้วยนะ เรามีเรื่องดีๆเสมอ โดยเฉพาะเรื่องของ ซี ใครอยากถามคำถามน้องนี่ที่เด็ดสุดคือฉันมีเกมจะเล่นกับน้อง เดี๋ยวนะ ที่นิ่งไปคือหาตัวเองสดไม่เจอจริงๆด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เข้าไปที่ Facebook ตัวเองก็ได้ทั้งนั้นวายนี่ไงภาพเห็นไหมฉันน้องมองตาฉันไปเรื่อยๆ เห็นแล้วเจอแล้วนะ ขออนุญาตแชร์ก่อน คุณผู้ชมฉันเห็นทุกคนแล้วนะ ผมยาวกว่าเดิมอีกลูกใช่ผมยาวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เปิด2 เครื่อง แต่ แรงมากนะคะ
ไม่รู้เป็นภาษาอะไรพูดอ่านไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้เงียบค่ะ คืออย่างนี้คุณผู้ชม ใครก็ได้เอาเครื่องดิฉันไปทำงานทีฉันหาหน้าจอตัวเองไม่เจอ คุณผู้ชม กลัวมาก เอางั้นใครเอาเครื่องไปหาก่อนคุณผู้ชม ระหว่างทีมงานมารับเครื่องไปหาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไปหาให้หน่อยนี่ระหว่างนี้นะอ๋อถ้าเขาเครื่องไปก็หาไม่เจออยู่ดี ตอนนี้ก็ว่าข่าวที่คนตามเยอะที่สุดคือการไปกู้ จากธนาคารออมสินซึ่งมีกู้ของคนที่ไม่มีงานทำเนาะเป็นฟรีแลนซ์ให้10,000คนมีงานทำให้50,000ก็จะย้ำอย่างนี้ระหว่างรอเขาให้กู้นะเขาไม่ได้แจกเงินฟรีใจเย็นๆเอามาแล้วเขาไม่ได้แจกเขาให้กู้เมื่อคุณเอาของเขาไปแล้วต้องได้รับต้องมาชดใช้เขาแต่ว่าของออมสินเนี่ยดอกเขาต่ำแค่นั้นเองดังนั้นใครที่เดือดร้อนอยู่ก็เข้าไปได้แล้ววันนี้ก็ฟังข่าวเพิ่งฟังข่าวนะคะว่า ออมสินเนี่ยกำลังเหมือนกับว่าพยายามทำให้การเข้าถึงของประชาชนในเว็บไซต์คือคนจะได้เข้าได้ง่ายขึ้นเห็น จะโทรแล้วใช่ไหมโอ๊ยตื่นเต้นน่ะทำไงดีอ่ะ คุณผู้ชมเอาให้ได้500ก่อนตอนนี้ที่เห็นคือ448เอาโทรแล้วจ้า ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นไง ไหนดูสิ น้องซี ฮัลโหลซี ซีสวัสดีโอ้ ซี หุยซี ไหนพูดดีๆพี่ไม่ได้ยินเสียงซี1 2 3 4พูดก่อน
ได้ยินไหมครับ พี่กอฟได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอ้ยซี มันได้ยินไม่ค่อยชัดอ่ะซีลองพูดก่อนซีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนได้ยินผมไหม
ได้ยินแล้วซีอย่าเอามือไปกำโทรศัพท์สิลูกมันกำไมค์ไง
อ๋อโทษฮะโทษฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมือไป
ก็ไม่ชัดอยู่ดิคือคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเช็คระบบเสียงอยู่นะไม่ต้องตื่นเต้นมาแล้ว ซีนับ1 ถึง 10ซีนับ1 ถึง 10
ฮะ 2 3 4 5
เสียงมันหอนน่ะ น้องเปิดลำโพงไว้เปล่าเปิดลำโพงใช่ป่ะ
ลำโพงนะพี่ เสียงมันหอนเหรอ
ปิดเสียงก็ได้ยินไหม พูด
ได้ไหมฮะ
ได้แล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนฮะสวัสดีดาราไดรี่ฮะ
หุยซี ใหญ่มากเลยอะ กระเดือกกระเดือกจากมุมกล้องพี่เห็นโอ้โห
อ๋อ
นี่แฟนๆบอกว่าผมยาวขึ้นหรือเปล่า คำถามแรกเลย
ตอนนี้ไม่มีช่างตัดผม
ใช่ ระหว่างนี้เรากำลังฟังเสียงกำลังยังไม่ถามยังเป็นทางการนะคุณผู้ชมเพราะว่ากำลังเช็คระบบเสียงว่าเสียงเป็นยังไง ซี
ครับ
อยู่บ้านมาหลายวันแล้ว กิจวัตรประจำวันตอนที่อยู่บ้านแบบไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยซีทำอะไรบ้างอะครับ
ตอนเช้ามาครับ ก็ อาบน้ำ
ซีเอาใหม่อย่าเพิ่งซีใส่ small talk ได้ไหมหนูมี small talk ไหมลูก
แป๊บนึงนะครับพี่ผมมีแม่ ขอหาก่อน
รอได้ ซีหายไปแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชม ซีหายไปแล้ว คุณผู้ชม นี่แฟนคลับบอกว่าจะเป็นลมซี เรารอซีอยู่นะซีเบล small talk เป็นระบบเสียงที่ก้องกึกก้องนิดนึง อ่านข้อความก็ได้คุณผู้ชมแฟนคลับนะส่งคำถามมาส่งมาว่าอยากถามว่าอะไรนี่ฉันเลือกมา 2-3 คำถามนะ นี่แฟนคลับบอกว่ารอได้ทั้งวันคิดถึงจ้ะคุณฟิลนอนรอเลยนะจ๊ะ ความพฤก นี่ ถ้าฉันอ่านไม่ทันนะแฟนคลับไม่ต้องกังวลนะมันขึ้นไปเร็วมากเลยอะ
แชร์ด้วยพี่ท็อปแชร์ด้วย
ตอนนี้เราจะแสดงพลังว่าเราเป็นซีพฤกษ์ตัวจริงชมแชทแชร์เอาให้วันนี้ไลฟ์สดเกินพันให้ได้ ลองพูดสิ1 2 3ได้แล้วนะ ฉันชอบฉันนี่คุณผู้ชมแล้วน้องปล่อยให้เราดูเพดานห้องน้องไปเรื่อยๆคุณผู้ชมคะที่ฉันขอบรรยายเพดานห้องน้องนะคะเป็นเพดานสีพาสเทลมีสีม่วงสีฟ้าอ่อน ดูภาพความรักที่ฉันมีต่อน้องซีในวันที่เขามาหาฉันที่ดาราเดลี่ไปก่อนนี่เรา fast speed ไปให้เจอตอนที่เขาทำจิ้นกันได้ไหมอะ เร็วๆ fast ไปซิ fast ไปซิคุณผู้ชมฉันจะให้ดูภาพที่ทุกคนจะต้องชอบ นี่ค่ะดิฉันบังคับให้น้องเอาขาเกยกันแบบนั้นค่ะยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมฉันให้น้องเอาหน้าใกล้กันคุณเดี๋ยวให้ดูนะครับจะมีภาพแคบภาพมา ตอนนี้คนที่ชมไลฟ์ตายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าหูแตกค่ะน่ารักคุณผู้ชม ดูคุณผู้ชม ดีมากนะคะนี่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  ไหวไหมลูก <laughs> ก็ไม่ได้ยินเสียงน้องต่อไป สวัสดีจ้าคุณ ได้ยินพี่ไหม ได้ยินไหม นี่คุณผู้ชมนี่แค่ดูการหา small talk ไปเรื่อยๆอ่ะฉันก็ว่าสนุกแล้วนะวันนี้ ซีฉันว่าเธอไม่ไหวแล้วล่ะ <laughs>
นะครับพี่
มาแล้วได้ยินเสียงแล้ว นี่มีน้องบอกว่างงกับพฤกษ์มาก ไม่งงนะ I don't understand anything but พี่ see it beautiful I love you
ตอนนี้ผมเสียบสาย small talk แล้วมัน
ซีกดปลั๊กไว้อย่างนี้ซีกดปลั๊ก
ผมกด mute ให้ทุกคนก่อนแล้วกันนะเพราะว่าน่าเสียงน่าจะดัง
เสียบเลยพี่ซีเสียบเลยค่ะหมายถึงเสียบ small talk เข้าไปอะค่ะ ได้ยินพี่ก๊อฟมาเอางี้ซีได้ยินพี่ก๊อฟมา เอ็นดูนี่แฟนคลับบอกเอ็นดูได้ยินเหมือนได้ยินแล้วเรียกเซนมาช่วยเถอะน่ารักจังพี่ซีคิดถึงให้กำลังใจโควิด เอางี้ซีแกถอดออกไปเลยซีออกเอาถอดออกมา ถอดได้ยินพี่ก๊อฟไหมเนี่ย นี่พูดกันไม่รู้เรื่องนะ
ถอดแล้วมันจะกล้องไหมฮะอันนี้ผมได้ยินพี่แต่ผม
ได้แล้วอัลโหลฮัลโหล
เปิดสายแล้วมันยังไม่ชัด แต่เดี๋ยวสักแป๊บผมว่ามันเดี๋ยวกล้องแน่นอน
finally แต่ตอนนี้ไม่กล้อง นี่แหละความรักมันก็อย่างนี้แล้วซีมันจะมีปัญหานิดหน่อยแต่ในที่สุดมันก็จะประสบความสำเร็จ
โอเคได้ อ๋อฮะสาธุฮะ
อ่ะ <laughs> คำถามแรกเลยซีอยู่บ้านมาหลายวันแล้วอะกิจวัตรประจำวันแบบตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเย็นย่ำค่ำมืดซีทำอะไรแก้เหงาบ้างลูก
จริงๆช่วงนี้ผมติดติดซีรีส์มากพี่ <laughs> ติดซีรีส์ตอนเช้าผมก็จะกินข้าวนั่นแหละกินข้าวปกติแล้วก็ติดดูซีรีส์อ่านหนังสือบ้างคติประจำใจอ่ะหนังสือเป็นที่แบบเป็นพวกพลังบวกบวกอ่ะพี่เป็นเขาเรียกคำคมคำคมคำคม ใช่ตอนเย็นผม
ดูสิ ดูซีรีส์ประเภทไหนครับดูซีรีส์ประเภทไหน
ฮะ ตอนนี้ติดเรื่อง
สืบสวนสอบสวน เรื่องอะไรนะ
มันนี่ไฮอ่ะพี่โคตรดีเลย
เป็นหนังอะไรเกาหลีหรือฝรั่งหรือยังไงไหนเล่าซิ
เป็นหนังเป็นหนังปล้นธนาคารปล้นเงินใช่แล้วผมชอบชอบเรื่องนี้มากตรงที่แบบผมเข้าถึง
อ๋อ
character ทุกตัวเลยอะ รู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวแล้วแบบมีชีวิตมากๆอะ
อ่า
มันเล่าเรื่องตัดสลับกันได้แบบดีมากพี่ชอบ
ก็ถือว่าอุ๊ย
ระทึกระทึก
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้ซีไม่เหงาในการดูซีรีส์เนาะแสดงว่าชอบซีรีส์ที่มัน่
ฮะ ใช
บูนิดหน่อยถ้ามันปล้นธนาคารมันก็ต้องมียิงกันวิ่งหนีอุตรุดอย่างนี้ใช่ไหม
ชอบซีรีส์ที่ตื่นตื่นเต้นนะฮะแล้วดูแบบ ส่วนมากซีรีส์ฝรั่ง character มันจะมีชีวิตอยู่แล้วพี่ผมชอบดูการแสดงด้วย
อ่ะ เออ
ใช่ Prison Break อะไรอย่างเงี้ยมันนี่ไฮอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้พี่ดูอันนี้พี่ชอบพี่ดูพี่ชอบตัวน้องที่หัวโลนๆมาก
ใช่
เน้นชอบผู้ชายแหละอันเนี้ย
<laughs> สกอร์ปิโอใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่ะนอกจากดูซีรีส์แล้วเห็นบอกว่าอ่านหนังสือด้วยก็หนังสือที่เป็นคำคมพลังบวกต่างๆถูกไหม
ใช่
แล้วทำอะไรอีก
เป็นส่วนใหญ่ที่เป็นของแฟนคลับเอามาให้ผมเหมือนกัน
ก็ดีเลยเห็นไหม
<laughs> ได้มาเยอะเหมือนกันหนังสือ
ดังนั้นแฟนคลับส่งมาก็ต้องบอกว่าน้องได้อ่านแล้วนะใช้ช่วงเวลานี้แหละที่เราว่างก็ได้อ่านได้ดูดูนี่เนาะซีเนาะ
ได้อ่านฮะ
แต่ว่าภาพ insert ซีหุ่นคือเสียมากพี่เนี่ยไม่ไหวกับหุ่นเลยก็ต้องออกกำลังกายใช่ไหมต้องออกกำลังกายไหม
ครับ ผมก่อนช่วงหน้าโควิดนะครับผมกะไว้แล้วว่าต้องหยุดยาวแน่ผมก็เลยซื้อพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายมาพื้นอะไรแบบเปาะระดับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อลูกเวทมาแล้วก็ซื้อพื้นปูมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ งั้น
ใช่
ก็แสดงว่าก็ใช้เวลาอยู่บ้านเนี่ยดูทีวีด้วยอ่านหนังสือด้วยและก็จัดสรรเวลาออกกำลังกายเพื่อจะได้ maintain รูปร่างเนาะ
ได้ครับพี่ใช่
ออกกำลังกายยังไงมั่งอะหมายถึงว่าต้องทุกวันวันละชั่วโมงนึงหรืออะไรยังไง
ผมเล่นวันละชั่วโมงกว่าครับพี่ของมันก็ไม่ครบเราก็หาท่าพยายามที่แบบ อกไหล่หลังใช่ไหมเราก็หาท่าส่วนที่มันเล่นได้บางทีเราก็เปิดพวกเทรนเนอร์อะไรดูอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ล่าสุดก็เล่นขามากับพี่เบเบ้ปวดขาเลย
เดี๋ยวนะแล้ว
<laughs> เล่นตามโปรแกรม
ได้ไลฟ์สดมั่งมาคือ เวลาอยู่แบบเขาเรียกอะไรเวลาอยู่บ้านอย่างเงี้ย แฟนคลับก็คิดถึงหลายๆคนนักแสดงศิลปินหลายคนก็เล่น TikTok ไลฟ์สดของซีสื่อสารกับแฟนคลับยังไงบ้างอะครับ
ผมไลฟ์สดบ้างครับบ้างไลฟ์ไปแล้วแบบครั้งสองครั้งฮะ
ไลฟ์เรื่องอะไรอะ
ใช่แล้วก็เล่นเล่นทวิตเตอร์มาบ้างอะไรอย่างนี้
นี่ที่ถามว่าไลฟ์
ถ้าใครคิดถึงเดี๋ยวผมกลับไปเล่นทวิตเตอร์นะฮะ
อ๋อ แฟนๆเขาซีบอกว่าถ้าคิดถึงให้ไปติดตามทวิตเตอร์เนาะแฟนๆรู้อยู่แล้วแหละไม่หรอกพี่จะบอกว่าอะไรป่ะพี่ชวนทุกคนเสมอเลยอะบางทีอะแฟนคลับอยู่บ้านเขาก็เบื่อเหมือนเราใช่ป่ะ เราก็เลยชวนว่าเนี่ยเวลาออกกำลังกายก็ไลฟ์สดโชว์เลยจะได้ออกกำลังกายไปกับแฟนคลับ
<laughs> ครับ
อุ้ยนี่ที่เห็น insert นี่คือทำ challenge อะไรอะ ใส่เสื้อ
ผมแล้วผมนึกแล้วว่าพี่เขาต้องถามผม
ไม่พี่ก๊อฟทำแต่ว่าพี่ก๊อฟทำด้วยเสื้อกล้าม
<laughs> ไม่
คือเขาบอกว่า
เสื้อกล้ามอะฮะ
เสื้อกล้ามมันใส่ง่ายกว่าเธอ เธอลองทำด้วยเสื้อกล้าม
ตอนแรกผมตอนแรกผมจะทำเสื้อกล้ามแล้วแต่แบบไม่เอาอะเพราะว่าทุกคนทำเสื้อเชิ้ตหมดไงเสื้อยืดหมดไงแล้วผมก็ต้องทำ <laughs> อันนี้เป็น
เอางี้
challenge ที่จอท้าผมมาฮะซึ่งน้องไม่ปรึกษาผมเลยแท็กผมมาแล้วอะแล้วเราก็ไม่ชอบคนท้าเอาซะหน่อย
อ๋อ เธอ ทำทั้งหมดกี่ครั้ง ไม่ชอบคนท้า เตรียมตัวไว้แฟนคลับคะน้องบอกว่าไม่ชอบคนท้าค่ะเตรียมท้ากันได้เลย อันนี้ทำทั้งหมดกี่ทีกว่าจะได้
เอาจริงๆเลยพี่ผมถ่ายไปสี่ take และอันเนี้ยคือ take ที่สามที่ผมได้ take หนึ่ง take สองผมใส่ไม่ได้แล้วผมหมดแรงก่อน พี่ดูท่าผมดิดูตะเกียกตะกายไหม
เธอ ฉันไม่พี่จะบอกว่าถ้าอยากให้มันสวยทำด้วยเสื้อกล้ามพี่ก๊อฟทำ6ที
อ๋อฮะ
เสื้อกล้ามได้เลยใช่6 แต่ห้า
หกที หกทีนี้ไม่ได้สักรอบเลยใช่ไหมฮะ
คุณต้องไม่ดูถูกกัน <laughs> ได้แต่ว่าหุ่นไม่ดีก็เลยไม่ถ่ายก็ส่งให้เพื่อนดูเฉยๆก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายไปเนี่ยก็เขาเรียกอะไร
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นพี่แซวเล่น ครับ
ไลฟ์สดไปด้วยแฟนคลับจะได้หายคิดถึง อ่ะ
ได้ผมคิดอยู่เหมือนกัน
มา เนาะแฟนคลับคิดถึงมากนี่เขาจะบอกว่าอะไรคนก็ตั้งคำถามมาเยอะแยะเลยจะบอกว่าคนดูพี่ก๊อฟสดเนี่ย1,200ไปแล้วนะ อ่ะถามเรื่องงานละครเรื่องแรกปังมากกระแสดีขนาดนี้รู้สึกยังไงเขาฝากถามมา
นะฮะ เรื่องแรกรู้สึกยังไง ผมตื่นเต้นมากว่าทุกคนจะแบบชอบพี่ไฟไหม
อ่า
เออซึ่งเราก็ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่าเรา ตอนเข้าปีหนึ่งอะผมอยากเป็นนักแสดงมาก่อนผมจะเข้าแบบ performing art อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแม่บอกว่าเออเอาไปเรียนเพิ่มแบบข้างนอกไหมเราก็เลยแบบเข้าวิชาการไปเรียนโฆษณา ใช่แล้วแบบอยากเห็นเราอยู่ในแบบจอทีวีอยู่แล้วแล้วแบบตอนนี้ก็แบบเออว่ะความฝันเป็นจริงแล้วก็มีคนที่แบบ เออชื่นชอบพี่ไฟอะไรอย่างงี้ ติชมได้เสมอฮะเพราะว่าผมอยากเป็นแบบ อยากฝึกการแสดงให้เก่งกว่านี้
จริงนะคุณผู้ชมวันที่น้องมาวันแรกเลยตอนที่เราเจอกันอะตอนนั้นละครยังไม่ on air เลยอะเราว่าน้องดูเติบโตจาก character ไปเรื่อยๆพี่ก๊อฟได้ติดตามมั้งมีคนไม่ค่อยได้ดูละครเพราะว่ามัวแต่แบบเล่นกีฬาแต่ก็เห็นอยู่ ตอนนี้ละครใกล้จบแล้วว่า spoil อะไรในละครได้บ้างไหมไหนซิ spoil หน่อยสิเล่าอะไรที่แบบห้ามพลาดอะไรเงี้ยต้องนิดนึงอะไรเงี้ย
EP หน้าเลยฮะ EP หน้าห้ามพลาด EP หน้าเป็น EP ที่ผมแบบตื่นเต้นมากจริงๆผมบอกแฟนคลับว่าผมชอบซีนทะเลแล้วก็อีกซีนหนึ่งก็เป็นซีน EP 12นี่แหละก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเกิดเรื่องอะไรกับติวเตอร์พ่อผมตัวผมเองนะฮะตื่นเต้นจริงๆอันนี้ผมตื่นเต้นจริงนะ
นี่ spoil สุดได้เท่านี้เนาะบอกมากเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเนาะ
ได้
อ่ะ
ได้
ช่วงเขาเรียกอะไรช่วงที่ต้องกักตัวต่างคนต่างอยู่บ้านติดต่อกับเซนยังไงบ้าง
ล่าสุดผมไปไลฟ์กับน้องฮะ ไลฟ์กับน้องใช่แล้วเราก็หาคอนเทนต์อะไรทำกันให้แฟนคลับหายคิดถึงฮะ ฮะวันวันบางวันผมก็โทรหาน้องปรึกษาว่าเซนทำอะไรพี่อย่าทำแบบนี้ควรทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปรึกษากัน
ชอบปรึกษาธุรกิจน้องเพราะว่าน้องทำพวกเศรษฐศาสตร์มาน้องจะมีหัวด้านธุรกิจกว่าผมเยอะมาก ใช่
นี่ที่ฉันเงียบไปเพราะเรา insert เป็นภาพเธอกับเซนกำลังจ้องตากันวันที่เรามาเจอกันครั้งแรกอะ จ้องตากันไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีคนบอกว่าเล่นพอเล่นเรื่องแรกไปแล้วเนี่ยบทอื่นๆที่ซีอยากลองเล่นอยากเล่นบทอะไรถ้าได้เลือกได้
ผมอยากผมเคยคุยกับน้องว่าอยากเล่นบทตัวร้ายครับตัวร้ายอะไรที่ bad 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 boy อะไรเงี้ย
เธอไลฟ์ไม่ขึ้นเธอหรือยังเธอเล่นไลน์ฉันไม่เชื่อ
ผม ผมร้ายไม่ขึ้นเหรอ
ใช่เนี่ยเธอยิ้มอย่างนี้แหละคืนว้า โอ๊ยไม่ไหวแล้วแม่ เนี่ยฉันไม่ชอบเลยอ่ะอ๋ออยากเล่นตัวร้าย
ผมอยากเป็นตัวร้ายที่รักเธอครับ
อ๋อ เดี๋ยวเราหัวยุ่งไปหมดน้องบอกว่าไหนลองร้ายๆใส่พี่ซิลองด่าพี่ซิ ลองด่าพี่ซิ 1 2 3
พี่ก๊อฟผมด่าพี่ไม่ลงอ่ะ
โอ๊ย อย่าว่างูนี้เลยพี่ก็นี่ขนลุกไปหมดแล้ว <laughs> เอางี้จบละครเรื่องนี้นี่มีแผนที่จะทำงานอะไรต่อไปบ้างอ่ะน้องซี
จบละครเรื่องนี้อะครับผมก็ถ้ามีผู้ใหญ่แล้วแบบเราได้รับโอกาสหรือว่าเกี่ยวกับการแสดงเราก็แบบเออยินดีที่เราจะรับไว้
อ่า
ใช่แล้วก็ผมคิดอยู่ว่า จะทำอันนี้คิดอยู่นะแต่ยังแบบ ไม่ได้คิดถี่ถ้วน <laughs> ว่าจะทำ YouTube ออกมา ซึ่งยังไม่รู้เกี่ยวกับอะไรแต่น่าจะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทามเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยชวนพี่เลยนะพี่พร้อมไป
ใช่
ไปเที่ยวกับน้องซีก๊อฟก๊อฟซี ก๊อฟซีหมายถึงไปทะเลชื่อเธอซีเธอไปทะเลทั่วประเทศก็ได้เนอะว่าไปทะเลนั่นทะเลนี่
ครับ
C C and C นี่ช่วยคิด จริงแล้วเธอก็ดำน้ำให้ทะเล อุ้ยดีเลยแล้วหุ่นดีเนาะใส่แบบบ็อกเซอร์ลงทะเลนี่เริ่มจิ้นไปเรื่อยๆเอางี้มีคำถามจากแฟนคลับ
ครับ
เขาบอกว่าพรุ่งนี้วันเกิดน้องเซนเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์น้องอ้าวเตรียมสบายเซอร์ไพรส์มาบอกน้องก็ไม่เซอร์ไพรส์สิมีของขวัญวันเกิดหรือยังอ่ะเตรียมอะไรไว้เตรียมอะไรไว้หมายถึงอยากจะทำอะไรอะไรยังไง
อืม ใช่ถ้าใช่ไหม เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่าฮะว่าผมจะเซอร์ไพรส์น้องยังไงฮะ
นี่ แฟนคลับเขาต้องมีอะไร มีใช่ป่ะมีใช่ป่ะ
<laughs>
มีใช่ไหม
อะไรนะฮะพี่
มีใช่ไหมมีเซอร์ไพรส์
จริงๆจริงๆผมว่าผมนี่แหละ เซอร์ไพรส์น้องแล้วนะตัวผมเองเนี่ย ที่รู้จักกันเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวพี่เข้าใจได้เพราะพี่ก็เซอร์ไพรส์ที่พี่รู้จักซี
<laughs>
ส่วนคำถามที่บอกว่าออกกำลังกายทุกวันไหมน้องตอบไปแล้วเนาะออกวันละกี่ชั่วโมงนี่อ๋อมีคำถามบอกว่าจากแฟนคลับบอกว่าพี่ซีได้ดูการแสดงของตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ
ดูครับดูฮะ
ให้คะแนนการแสดงตัวเองเท่าไหร่คะ เต็ม10ให้กี่คะแนน
ไม่รู้เลยอะพี่ เออ มันแล้วแต่ part ไหมฮะผมก็ไม่รู้ยังไง <laughs> แต่ผมก็ดูคนคอมเมนต์อยู่นะในทวิตเตอร์
อ่ะงั้นงี้ ในฐานะที่พี่เนี่ยนอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วพี่เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยพี่กำกับได้พี่จะกำกับดูนะครับอ้าวแฟนคลับเตรียม
ครับ
record ไว้เลยนะคะ ต้องพูดคำว่ารัก
ฮะ
บอกเธอ
รัก
เธอเรารักเธอนะ อ่ะซ้อมก่อนนี่คือประโยคที่ต้องพูด พูดสิ
ผมรักคุณนะได้ไหม
เธอ ได้อ่ะผมรักคุณนะ ผมรักคุณนะแต่ว่าต้องโกรธโกรธอยู่กำลังโกรธแล้วหันมามองนางเอกซึ่งในเรื่องคือฉัน
อ่า
โอ้ยตกใจหมดเลย ก็มันไม่มีใครแล้วใน
ได้พี่มา
โกรธบอกรักแบบโกรธโกรธ5 4 3
มองหน้าพี่ก๊อฟแล้วโกรธใช่ไหม
ใช่
ผมรักคุณนะ
เอาใหม่อ่ะอันนั้นคือแบบกอดโกรธเอาแบบหวานๆเลย in love in love ที่สุด ซี in love กับเซนที่สุดจะบอกว่ารักเตรียมตัวนะครับ5
ฮะ
4 3 2
พี่รักน้องนะ อ่า
นี่อีพวกข้างนอกตายไปหมดแล้วนะเรื่องกี้ตายไปหมดแล้วเอาสุดท้ายเอาให้ตายเอาให้ตายเอาอันนั้นโกรธไปแล้ว
<laughs>
in love ไปแล้วเอาแบบอ้อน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 เลยอ้อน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 
ครับ ผมอ้อนไม่เป็นนะดิพี่ผมอ้อนไม่เป็น
เธอเป็นนักแสดงเธอต้องทำได้รัก
ผมเป็นคนอ้อนไม่เป็น
เขารักตัวเองนะอย่างเงี้ยเขารักตัวเองนะ
อะไรนะฮะ เมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงใครไม่รู้ฮะ
เสียงคนเสลอพวกเสลอพวกนี้มันยุ่งกับความรักของเรา
<laughs> อ๋อ
แบบอ้อนๆลองดูลองดูลองดูแล้วเดี๋ยวพี่อ่ะให้แฟนคลับอ่ะ
ได้อะ
ตัดสินเองว่าชอบอะไร1 2 5 4 3 2มา
เขารักตัวเองนะ
เนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชม หมดการสัมภาษณ์ได้แล้วเลยเราว่าแฟนคลับน่าจะคืออย่างนี้ที่โทรหาซีอ่ะพี่เชื่อว่าแฟนคลับคิดถึงแล้วก็ดาราเดลี่ก็คิดถึงซีด้วยแล้วก็อยากให้เหมือนแบบ
ครับคิดถึงครับ
เขาเรียกอะไรการหยุดอยู่บ้านของซีกับแฟนคลับได้เจอกันเราก็อยากเป็นตัวประสานให้เนาะเอาอย่างนี้
ขอบคุณมากครับ
เราจะเล่นเกมไหมเราเล่นเกมไหมเล่นเกมใบ้คำไหม
เฮ้ยพี่ผมยอมแพ้เลย
จริงเฮ้ยใครเขาก็เล่นนะ
ก็ผมเล่นทุกรอบผมแพ้ทุกรอบเลย
จริงเหรอจริงเหรอ เอางี้ให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยดีกว่าเนาะให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยและแฟนคลับเนี่ยกำลังเหมือนกับ
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริง อ่าได้
ไม่สบายใจกับโควิดเนาะบางทีเราก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทุกคนก็เครียดไปหมดในฐานะซีให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยเร็ว
ใช่ ครับผมก็ สถานการณ์ช่วงนี้เนาะมันเราก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับทุกคนเนาะบุคลากรการแพทย์จริงๆแบบว่า คือมันหนักหน่วงจริงผมแบบเข้าใจเราก็อยากเป็นกำลังใจบวกอะให้ทุกคนแบบ ข้ามไปด้วยกันแล้วก็คิดบวกนะครับผมยังไงเราก็ ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะสู้ๆเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆยังไงก็ถ้าจำเป็นต้องออกบ้านนะครับก็พกเจลพกสเปรย์ใส่แมสนะครับใส่แมสที่มีมาตรฐานนะครับผมยังไงเราก็ สู้ๆไปด้วยกันฮะส่วนความคิดถึงนะฮะเดี๋ยวผมจะแวะเข้าเล่นทวิตบ่อยๆหลายคนบอกว่า
เออ
ผมไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้ <laughs> เพราะผมเป็นคนติดเล่น IG มากกว่าฮะเดี๋ยวผมจะไปจอยทวิตบ่อยๆมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นแฟนทอลทุกคนเร็วๆนี้อ่ะ
สุดท้ายแล้วล่ะ
ผมสัญญา
สุดท้ายแล้วล่ะพอพูดถึง IG พี่จะไปส่อง IG แล้วอะทำไมถอดเก่งอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ อ๋อ พี่ผมไม่ถอดเก่งฮะ
ไม่ฉันเนี่ยเอามาจากอีพวกข้างนอกนางบอกว่าถอดเก่งอ่ะแน่จริงถอดโชว์เดี๋ยวไหนบอกท้าไม่ได้ไง
อ่า อันนี้หมายถึงป๊อปปี้ใช่ไหมฮะป๊อปปี้อะครับถอดเก่งป๊อปปี้ปาร์กอะฮะ
ไม่เกี่ยวเลยจ้าไม่ต้องเป็นคนอื่นเลยจ้าไหนนี่ไงเมื่อตอน
อ๋อ
นี่แฟนคลับบอกไหน ไม่ชอบคนท้าไง นี่มีแฟนคลับมาบอกรอค่ะเขาน่าจะรอได้
อ่า
ใช่ผม
ผมอยากเห็นหน้าคนทามากเลยคนข้างๆพี่อะใครอะ
มีคนอยู่แถวนี้เต็มเลยพอบอกว่าซีมานะพวกมันก็วุ่นวายกับพี่ปกติคุยกับใครพี่คุยอยู่คนเดียวในสตูตอนนี้คนเต็มสตูไม่เป็นไรซีเอาอย่างนี้
อ๋อฮะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนคลับว่าคิดถึงแล้วก็รอทวิตเตอร์เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวพอเรื่องโควิดเขาดูแลกันได้สงบสงบเราเจอกันมาเจอกันที่ดาราเดลี่หรือทำอะไรร่วมกันนะครับขอบคุณน้องซีนะไปออกกำลังกาย
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับพี่
อ๋อ
ได้
มันก็ตะโกนเรื่องถอดเดี๋ยวแฟนคลับมาถล่มแทนถอดเสื้อถอดเสื้อถอด เนี่ยกดดันเนาะไม่เป็นไรซีเจอกันเมื่อชาติต้องการวันนี้สวัสดีซีนะจ๊ะ
ได้ครับได้ครับสวัสดีครับพี่เขารักษาสุขภาพด้วยครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ
อันนี้ยังไม่ไปอ่ะพี่
<laughs> น้องถึงขั้นว่าแกไม่ไปกันใช่ก็ ส่ง
เนี่ยใส่แมสก่อน
น่ารักนี่แหละฉันรออะไรแบบนี้แหละกระต่าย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 
ได้ได้เจอกันฮะเจอกันฮะ
กระต่ายสิกระต่ายสิกระต่ายสิ
ครับ
มันไม่ยอมรูป
หางกระต่ายอยู่ไหนครับพี่
ลองเลือกสิลองเลือกลองเลือกใครทำกระต่ายก็น่ารักคอยดูนะ จริงกระต่ายนี่ยอมอ้า
นี่ฮะ <laughs>
ว แล้วทำกระต่ายแล้ว mini heart ให้แฟนคลับแล้วลำลาได้เลย
ได้ฮะเจอกันฮะเจอกันฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเจอเอ้ ย ขอบคุณน้องซีมาก งี้ คุณผู้ชมทั้งหลายทั้งปวงแฟนคลับนะทั้งหมดที่ทำให้อยากให้แฟนคลับคลายความคิดถึงจากน้องซีเนาะแล้วก็ไม่รู้แหละแล้วว่าวันนี้คุยกับน้องซีน้องซีน่ารักเหมือนเดิมจะเล่าว่าวันแรกที่เจอน้องซีเนาะวันที่น้องมาโปรโมทละครยังเป็นแบบซี no name เลยอ่ะน่ารักแบบไหน วันนี้ก็น่ารักแบบนั้น นี่หลายคนเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะคอมเมนต์บอกคิดถึงที่สุดเลยนี่มีคนบอกว่าแกฉันเขินพี่อย่าไปแกล้งเขาพี่ไม่ได้แกล้งฉันรู้ว่าพวกเธออยากให้ฉันพูดแหละ <laughs> เป็นคนไม่อวดเก่งนี่โคตรน่ารักเลย หล่อมากเอางี้ฉันว่าพี่ซีเขินถอดเลยถอดเลยเห็นไหมมีคนมาเชียร์กับฉันใครอยากดูพี่ซีถอดไปดูใน IG น้องแซ่บมาก นะคะวันนี้ลาก่อนดีกว่าเจอกันอีกทีวันจันทร์ใครมานะ ฮะ น้องแปลนวันจันทร์น้องแปลน ช่วงนี้ฉันชอบมาทำงานมากเลยคุณผู้ชมเจอแต่ผู้ชายวันจันทร์น้องแปลนมานะส่วนวันอังคารฉันจะรีวิวอาหารใคร ใจเย็นเนี่ยทุกอย่างหนักไปหมดพรุ่งนี้มีแพนเค้กจะไปคุยกับแพนเค้กเรื่องมีนบุรีแฟชั่นวีควันจันทร์มีน้องแปลนที่ต้องพูดถึงวันอังคารคือวันอังคารจะเป็นวันขายอาหารเห็นเขารีวิวอาหารกันฉันจะเอาอาหารของดาราคนธรรมดาเอามาหมดเลยใครอยากขายอาหารแปะมาก็ได้ส่งรูปมาก็ได้แล้วเราขายอาหารกันส่วนวันพุธอยากให้ใครมาก็บอกมาใน daradaily.com นี่แหละส่วนวันนี้หนูอิดพี่มากขอบคุณพี่ก๊อฟยินดีลูกทุกคนบอกขอบคุณยินดีอยากให้ไปไหนบอกเลยนะคะขอบคุณเหมือนกันที่ติดตามนี่ อ่ะไปดีกว่าเนาะวันไม่ไหวละขอไปโทรศัพท์ส่วนตัวกับน้องซีก่อนนะคะวันนี้ <laughs> ลากันสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่พาพี่